กระเป๋าสายซูเฟล่รุ่นแรกของปีนี้ค่ะ อันนี้คือ The Passion นะคะ ในคอลเลกชันวาเลนไทน์ปี
ใช่
สองพันยี่สิบหก ของเรา นี
ส่วยเนาะลูกค้ารุ่นนี้แบบ
สวยไหม
น่าจะเป็นรุ่นเดียวที่เราทำสายซูเฟล่ทั้งสาย cross body นะคะ แล้วก็สายสะพายไหล่
อ่าสายซูเฟล่คืออะไรนะคะ ลูกค้าสังเกตมันจะเป็นสายกลมๆอย่างนี้เนาะที่ข้างในก็มีฟองน้ำนุ่นมันนุ่นนะนุ่มๆนะนุ่มเป็นก้อนกลมๆแบบว่านุ่มเหมือนซูเฟล
อ่า นุ่ ม เหมือนอ่า
่ แล้วใบนี้มีสายยาวให้ด้วยนะคะ แล้วก็คือ detail น่ารักมาก จะอยู่ในคอลเลคชันวาเลนไทน์ก็เลยจะมีลายปักหัวใจสามดวงด้านหลังเป็นกิมมิคเล็กๆด้วย
ขอหมุนหาแสงแป๊บนึงเออ
นี
ส่วยแล้วสวยแล้ว
นะคะ นี่สวยมาก แล้วข้างหน้าก็คือจะเป็นลายปักกุหลาบโลโก้กุหลาบนะคะ ที่ All Time Classic ของ Hadara แต่ในเวอร์ชันที่ละมุนขึ้นเพราะว่ามาในคอลเลกชันวาเลนไทน์เนาะใครอยากได้โทไซส์ M นะคะ กลางๆ แล้วปรับเป็น cross body ได้แบบว่าไม่ใหญ่จนเกินไปแนะนำแนะนำ The Passion เลยนะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวรีวิวให้ดูว่าข้างในมีช่องจัดเก็บอะไรบ้างตรงนี้เลยเนาะ
นิ้งรีวิวเลยก็ได้เดี๋ยวนกถือเดี๋ยวนกถือกล้องแบบนี้ให้นะคะ
ได้เลยค่ะ
มือนกจะเป็นเป็นเหมือน
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่า The Passion นะคะ จะเป็นแบบไซส์ S ถึง M เนาะกำลัง M แหละกำลังดี S ถึง M กำลังดีนะคะอ่ะตรงนี้นะคะด้านหน้าจะเป็นฝากระดุมนะคะ เปิดมาจะเจอกับช่องล้วงอเนกประสงค์นะคะ ตรงนี้จะมีให้สามช่องเลยเพราะว่าฐานน้องค่อนข้างกว้างเนาะก็เก็บของจุกจิกเก็บเครื่องสำอางเก็บทิชชู่นะคะ ได้สบายๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ น้องจะมีอ่าช่องซิปนะคะสำหรับใส่อ่าเงินนะคะ เพราะว่าภายในจะเป็นฟังก์ชันของ built-in wallet เป็น mini wallet นะคะ จะมีช่องใส่บัตรให้ตรงนี้เนาะจะใส่บัตรหรือใส่คีย์การ์ดก็ได้ แล้วก็เป็นช่องล้วงอเนกประสงค์นะคะอ่าแล้วพื้นที่ตรงนี้ยังใส่โทรศัพท์ได้อีกเนาะคือเราสะพายได้สองด้านนะด้านนี้สะพายด้านนี้ก็ได้มันก็จะให้ลุค
แล้ว ใช่ ก็จะได้ความแบบมินิมอลนะคะ
ใช่
ไม่ตะโกนมากเหมาะสำหรับแบบไปทำงงทำงาน
มีเป็นโลโก้กุหลาบ
วันไหนเราแบบออกไปแต่งตัวออกไปเจอเพื่อนนะคะ ไปดินเนอร์ ไปทานข้าวนี่ก็ใส่อันนี้
ขอหวานหวานกุหลาบหน่อย
ถ่ายรูปนะคะ อ่าด้านนี้ก็จะสวยให้ลุคที่แบบหวานละมุนเนาะ
อ่า มา ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ด้านในนะคะ ยังมีช่องจัดเก็บที่แบบว่า
โอ้โห
spacious มาก ๆ คือพื้นที่จัดเก็บเยอะมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องใส่ cosmetic เนาะ แล้วก็ zip safety นะคะ หมุนมาฝั่งนี้จะมี pocket เล็ก ๆ ตรงนี้นะคะ สามารถเก็บแบบพวกขวดสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ขวดยาดมหรือว่าเป็นอ่ากุญแจรถได้เนาะ แล้วก็หมุนมาฝั่งนี้จะเป็นช่องล้วงอเนกประสงค์อีก
อ่า
สอง ช่อง อันนี้ขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ ล้วงไปได้ทั้งมือเลย ใส่แผงยา ใส่เครื่องสำอาง ใส่ทิชชู่เปียกได้ ฐานกว้างๆ พร้อมใส่ของกุญแจนะคะสะพายยาวได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนิ้งเกี่ยวสายยาวให้ดูขนาดสายยาวของเราเป็นสายซูเฟล่เลยพี่นะ
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่านิ้งเกี่ยวสายออกมาจะเป็นยังไงนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวให้ดูเลยนะ
เดี๋ยวนิ้งเกี่ยวให้ดูนะคะ ลูกค้าก็รุ่นเนี้ยก็เป็นแบบรุ่นวาเลนไทน์ที่ตั้งแต่วันที่เราเปิดตัวรุ่น The Kiss เนาะแล้วเราก็แอบ spoil รุ่นเนี้ยคือลูกค้าก็ทักมาสั่งซื้อกันไปเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าชอบที่สายนะคะ
อ่ะเสร็จแล้ว นี่อ่ะ
สายสวยเห็นไหมสะพายคอสออกมาก็เก๋มากเลยอะคือ
เนี่ย
พอสะพายปุ๊บมันเปลี่ยนลุคเลยนิ้งมันจะได้แบบมันจะมีความเท่ขึ้นมา
ใช่นะคะ
เนาะ
เนี่ยนะคะ ก็ใครที่กำลังมองหาไซส์ที่ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ แล้วแบบให้ลุคที่แบบว่าเหมือน soft ทำให้เราดู soft ขึ้นดูหวานขึ้นนะคะนิ้งแนะนำเลยนะคะ
อ่า
The Passion นะคะ ที่เป็นรุ่น Limited นะคะ เฉลิมฉลองวันวาเลนไทน์ปี สองพันยี่สิบหก นี้ค่ะ
ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีอยู่ ยี่สิบเอ็ด ช่อง แล้วก็ที่นกอึ้งอีกอันนึงอะนอกจากสายซูเฟล่ที่นุ่มแล้วก็คือน้ำหนัก
ใช่ค่ะ น้ำหนักเท่าไหร่นะพี่นกสามร้อย
ประมาณสามร้อยห้าสิบกรัม
กว่ากรัมสามร้อยห้าสิบห้า กรัม
ใช่
สามขีดนิดๆเท่านั้นเองค่ะ เบามากและสายเนี้ยคือลูกค้าดูให้ดูใกล้ๆ
นุ่ม
เหมือนมีหมอนอยู่ตรงคออ่ะ
ใช่
พิงได้ไหม
ใช่ไหม เวลาเอาคาดอะจำได้ว่าตอนที่แบบตอนที่ไลฟ์อะแล้วเรานกลองสะพายรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน
ได้ มันนิ่มมาก
มันนิ่มไม่ไหวมันสบายสบายไม่ไหวอะเออหนานุ่ม
เนี่ยดูดิ ดูความหนานุ่มของสายทุกคน
แล้วกระเป๋าก็คือแบบเบาเหลือเชื่อมากๆอะน่าจะเป็นแบบไซส์ M ประมาณเนี้ยที่เบาที่สุดแล้วในช่วงเนี้ย
แล้วนิ้งแอบนิ้งแอบรู้สึกว่าสะพายมามันช่วยพรางหุ่นเราด้วยพี่นกเพราะเนื่องจากทรงเขา
จริง
slope ขึ้นอย่างนี้แล้วมันมาพร้อมกับสะโพกเราพอดีอะแล้วมัน
อ่า
slope ขึ้นเหมือนทำให้เรามีเอวอะ
จริงจริงจริง
นิดนึงสะพายเราไม่ดูตันแน่นอนค่ะ
ดูผอมดูผอมลงดูผอมเพรียวขึ้น
ใช่ใช่ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะกับ The Passion ค่ะ มีสีสีนะคะทักหาแอดมินเพื่อขอดูสีเพิ่มเติมได้เลยค่ะ เพียงสั่งซื้อกระเป๋าฮาดารารุ่นใดก็ได้ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ รับเลยทันที น้ำหอม Hadara Enchanted Perfume น้ำหอมเสริมโชคหนึ่งขวดฟรี มีให้เลือกถึง สาม กลิ่นให้ได้เสริมเสน่ห์ ความมั่นใจ และโอกาสใหม่ๆในทุกวันช็อปได้แล้วทั้งออนไลน์และหน้าสาขาตั้งแต่วันนี้ถึง หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เท่านั้น